Viza Channel สวัสดีครับ วันนี้จะพามาพบกับ New Mitsubishi Xpander Cross นะครับ เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว อ่า บริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับ ได้เปิดตัว Minor Change ของ Xpander Cross นะครับ เป็น เอส ยู วี ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้เห็นก็คือด้านหน้าโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ความต้องการของเพื่อนๆที่เป็นสายครอบครัวนะครับ รักการผจญภัยนะครับ อ่า แล้วก็มีฟังก์ชันในการขับขี่ที่ล้ำสมัยค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้า Xpander ตัวนี้เหมาะกับการใช้ทั้งในเมือง แล้วก็ออกลุยเที่ยวในที่ออฟโรดก็ยังดูสมบุกสมบันนะครับ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ยังมีดีไซน์ที่แบบโฉบเฉี่ยวมากๆ เรียกได้ว่าเห็นบนท้องถนนนี่คือเหมือนรถปีแบบ สามพัน นะครับ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวสูงๆเลยนะฮะ และที่สำคัญของตัวนี้เป็นระบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ อ่า ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ยกชุดเลย และก็ยังมีไฟส่องสว่าง Daylight นะครับ เป็น แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ แถมยังมีดีไซน์สุดเท่นะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี อีกต่างหาก แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เห็นไหมครับ เรียกได้ว่าโคตร แอล อี ดี เลยนะครับตัวนี้ สำหรับล้ออลลอยครั้งนี้จะแถมมาด้วยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกับ up size ของยางให้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ทำให้ดูเป็นสไตล์ cross นะครับ crossover ให้มาดูอลังการมากขึ้นในการลุยนะครับ อ่า และภายในห้องโดยสารครั้งนี้จะมาแบบ two-tone นะครับ เป็นสีดำสลับน้ำเงินนะครับ อ่า แล้วก็จะมีจอแสดงการขับขี่นะครับ เป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด แปด นิ้วด้วยอ่า
จะเหมือนรถหรูนะครับ
อันนี้ก็คือข้างหน้าก็จะเป็น แอล ซี ดี เลยนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ใน ในตัวรถนะครับ ยังมีจอสัมผัสนะครับ เก้า นิ้ว รองรับบลูทูธ และ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ นอกจากนี้มีระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลนะครับ แถมมีแผ่นกรองอากาศที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้มิตซูก็ไม่มองข้ามนะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาวะของเมืองไทยตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากๆเลยนะครับ การเผานู่นเผานี่นะครับ ทำให้อันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเรามากๆนะครับ มิตซูก็จัดให้นะครับ กรองไปในรถเรียบร้อย อ่า และตัวนี้มีระบบการขับขี่แบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นระบบ เอ วาย ซี นะครับ เป็นระบบของ Mitsubishi ที่ทำให้ช่วยให้เราเข้าโค้งอย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็มั่นใจในทุกสภาพถนนด้วยนะครับ ช่วงล่างการสะเทือนอย่างดีนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ยืดเกาะถนนเป็นอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ อ่า มาส่วนต่อไปที่เพื่อนๆหลายคนอยากรู้ดีกว่านะครับ ก็คือระบบเครื่องยนต์นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบนซิน สี่ สูบนะครับ Mavic Dot หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ให้กำลังที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับอ่า แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ Eco Dynamic นะครับ ซี วี ที ตอบสนองการทำงานของเครื่องยนต์อย่างรวดเร็วนะครับ อ่า นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับตัวนี้ อ่า แล้วมาส่วนก่อนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสีนั่นเอง ตัวนี้จะมาพร้อมกับสีให้เลือกสี่สีนะครับ มีสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะออกแบบแนวทหารทหารนะครับ เขียวเข้มๆนะครับ ต่อไปจะเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีเงิน และตัวสุดท้ายจะเป็นสีเทานะครับ และก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นสี two-tone ครับ ได้แก่สีเขียวหลังคาดำนะครับ แล้วก็สีขาวหลังคาดำนะครับ อันนี้ก็ถูกใจสายสปอร์ตนะครับ และส่วนสุดท้ายที่เราควรจะรู้ก็คือสนนราคาของเขานั่นเอง ราคาตัวนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นแล้ว แอบแพงกว่าเขาอยู่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ จบแล้วก็ขอให้เพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ Viza Channel สะกดจิตเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ มองไปที่ปุ่มด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า Subscribe ปุ่มแดงๆอยู่ครับ ขอให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Viza Channel ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ บ๊ายบายครับ